เนื้อหานี้พวกเราจะนำคำศัพท์ในหมวดของการเดินทางโดยเฉพาะทางเครื่องบินมาฝึกแต่งประโยคเป็นคำว่า ฉันคิดว่าฉันจะ I think I will ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง ถึงตอนนี้หลายๆคนอาจจะจำกันได้แล้วว่า การแต่งประโยคภาษาอังกฤษนั้นทำได้ง่ายๆ โดยการนำคำศัพท์มาเรียงต่อกันจากหน้าไปหลังได้แทบทั้งหมด จุดที่เรียงสลับกัน จุดแรกที่ต้องระวังก็คือ การขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ และจุดที่สองคือ ภาษาอังกฤษเขาถามโดยการวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูด I think I will enjoy it ฉันคิดว่าฉันจะเพลิดเพลินกับมัน แปลจากหน้าไปหลังได้ทั้งหมดเลย We consider before we buy พวกเราพิจารณาก่อนที่พวกเราซื้อ I suppose this will be the end. ฉันคิดว่า ฉันคาดว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว นี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว We believe everyone understand. พวกเราเชื่อว่าทุกคนเข้าใจ นักเรียนจะเห็นว่าประโยคที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่พวกเราแต่งมาเมื่อกี้นั้น สามารถเรียงคำเพื่อสร้างเป็นคำพูดไว้สื่อสารกับชาวต่างชาติเขาได้แบบจากหน้าไปหลังแทบทั้งหมดเลย In our opinion, all sides should try more. ในความคิดของพวกเรา ทุกฝ่ายควรที่จะพยายามให้มากขึ้น ประโยคนี้จะเจอว่า อ๋อ เฉพาะจุดนี้นี่เอง ความคิดของพวกเราที่เรียงจากหลังมาหน้าสลับกับกระบวนการคิดในภาษาไทย In my view, we shall change it as soon as possible. ในมุมมองของฉัน พวกเราควรที่จะเปลี่ยนมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอ เอส เอ พี เป็นคำย่อของ as soon as possible อ๋อ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เฉพาะจุดนี้นี่เอง ทัศนะของฉัน ซึ่งเราใช้เกริ่นคำพูดเนี่ย เป็นจุดที่แปลสลับกับภาษาไทย ตอนนี้พวกเราไปฝึกแต่งประโยคพร้อมกัน แล้วก็ครูอยากให้ค่อยๆสังเกตเพื่อพิสูจน์ว่าเรียงคำจากหน้าได้จริงไหม ตอนนี้พวกเราจะกล้าพูดภาษาอังกฤษได้แล้วหรือยังครับ ฉันคิดว่าฉันจะเข้าร่วมกับกลุ่มทัวร์ I think I will join a tour group.
ฉันคิดว่าฉันจะจองชั้นธุรกิจ I think I will book a business class. ฉันคิดว่าฉันจะจองชั้นประหยัด I think I will book an economy class. ฉันคิดว่าฉันจะซื้อตั๋วแบบเที่ยวเดียว I think I will buy a one-way ticket. ฉันคิดว่าฉันจะซื้อตั๋วแบบไปกลับ I think I will buy a return ticket. ฉันคิดว่าฉันจะซื้อที่ร้านปลอดภาษี I think I will buy at a duty-free shop. ฉันคิดว่าฉันจะถึงที่นั่นช้า I think I will get there late. ฉันคิดว่าฉันจะถึงที่สนามบินตอนช่วงเที่ยง I think I will arrive at the airport by noon. ฉันคิดว่าฉันจะทำพาสปอร์ตใหม่สัปดาห์หน้า I think I will renew a passport next week.
ฉันคิดว่าฉันจะบินในตอนกลางคืน I think I will fly at night. ฉันคิดว่าฉันจะบินในตอนกลางวัน I think I will fly in daytime. ฉันคิดว่าฉันจะบินคนเดียวครั้งนี้ I think I will fly alone this time. ฉันคิดว่าฉันจะไปจุดรับสัมภาระทีหลัง I think I will go to a conveyor belt later. ฉันคิดว่าฉันจะพักในรีสอร์ท
All around the mulberry bush, the monkey chased the
I think
The monkey
I will stay in a resort.
Goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
ฉันคิดว่าฉันจะพักในโรงแรมแบบประหยัด I think I will stay in a budget hotel.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
ฉันคิดว่าฉันจะเมาเครื่องบิน
Goes the weasel. A penny for a spool of
I think I will get an airsick.
That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
ฉันคิดว่าฉันจะเมารถ I think I will get a car sick. ฉันคิดว่าฉันจะเมาเรือ I think I will get a seasick.
ฉันคิดว่าฉันจะยืนยันตารางการเดินทางวันนี้ I think I will confirm the itinerary today. ฉันคิดว่าฉันจะรอคุณที่ประตูหมายเลขสาม I think I will wait for you at gate number three. ฉันคิดว่าฉันจะรู้สึกเวียนหัว I think I will feel dizzy. ฉันคิดว่าฉันจะลากิจสัปดาห์หน้า I think I will take annual leave next week. ฉันคิดว่าฉันจะลาป่วยหลังกลับไป I think I will take sick leave after going back. ฉันคิดว่าฉันจะแวะที่ญี่ปุ่น I think I will drop at Japan. ฉันคิดว่าฉันจะออกไปแต่เช้าพรุ่งนี้ I think I will leave early tomorrow. ฉันคิดว่าฉันจะอาเจียนอีกแล้ว I think I will vomit again. ฉันคิดว่าฉันจะจองเที่ยวบินตรง I think I will book a direct flight.
ฉันคิดว่าฉันจะได้รับรายละเอียดจากไกด์นำเที่ยว I think I will get detail from the tour guide. ฉันคิดว่าฉันจะถึงจุดหมายช้าหน่อย I think I will arrive at the destination a bit late. อย่าลืมฝึกแบบที่ครูพาฝึกนะครับ ก็คือกล้าที่จะนำเอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันเพื่อที่จะพูดกับตนเอง เรื่องของสำเนียงเรื่องของการออกเสียง ขนาดคนไทยเรายังควบกล้ำพลาดเลย เรื่องของการสะกดค้าค่ะ เราโตแล้วเราต้องยอมรับว่าหลาย ๆ ครั้งพวกเราก็ยังสะกดผิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ฝึกเพื่อให้เกิด skill ก่อน เราต้องมีจุดพลาดบ้าง เพี้ยนไปบ้าง ก่อนที่เราจะเก่งนะครับ บ๊ายบายครับ